เข้า part สิบเอ็ดค่ะทุกคน ต่อ part สิบเอ็ดค่ะทุกคน
ของค่ะ แจกยัง
ตอนนี้ก็มาถึงห้องไตแล้วค่ะทุกคน
สี่โมงกลับบ้านก็
ตอนนี้เป็นห้องเอ็กซเรย์ค่ะทุกคนที่ฉันเคยเข้าไปตั้งแต่วันนั้นค่ะฉันได้อยู่ ไป ไป ลงไป อือ เฮ้ยมีแผนที่ด้วยอ่ะ ไป ไป
ไม่ต้องใส่ โทรศัพท์อาหรือไม่ต้องใส่
ต่อ part สิบสองค่ะทุกคน ไปต่อ part สิบสอง